ไอตัวเนี้ยสำคัญ
ไปไหนแล้ว
ไป
แล้ว ไอ้ขาใส่บางหลายเนี่ย ดูสิถ้าหากว่ามันไปบ้านแล้วถ้าเกิดว่าไปเจอสุมามาแล้วจริงๆแล้วสุมามาเนี่ยนะฉันแอบชอบมานานแล้วด้วยแล้วสวยๆแบบนี้ไปเจอคนหล่อๆแบบนี้ดูสิจะไม่ตายเหรอแม่พี่สาวจ๋าดูสิเดี๋ยวคอยดูนะสุมามาเนี่ยพี่สาวดูดิเนี่ยถ้าสุมามาเกิดไปหลงรักไอ้มังลายมันขึ้นมาแล้วจะเลยตายจะทำยังไงเผื่อมัน
ไป
เฮ้ย หายจะออกถนนอยู่แล้ว เดี๋ยวก็รถล่อแล้ว สวัสดีจ้า
มันไปไหนของมัน
มันไปแล้วนะมันจะเข้าเซเว่นแล้ว มึงหิวไง
มึงเดินอย่างนี้มึงถึงได้ตกหลุมที่ญี่ปุ่นไงโน่
เอามันยังไม่ เดินไม่ตรงเดช
ที่หายเขาเที่ยวกันเป็นหมื่นเป็นพันไม่ตก
แล้วกูเดินเป๋นะ กูเดินเป๋แต่กูไม่ตก ไอ้นี่ก็เดินดีแล้วก็ตก
มองบิวอยู่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยลุง
อ้าวช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
เรียกมึงลุงอ่ะ
แล้วกูลุง อธิบายขึ้นเองเหอะ
ลุงช่วยข้าที กูไม่ตายเหรอเนี่ย มันต้องตายแน่เลย อ่ะ